มาแปรใครทำกระป๋องหล่นหมดคนนั้นชนะนี่จะมาเลย
แล้วก็เป็นเสียงหัวขวัญข่อยแต่น้อง
<laughs> มา
เดี๋ยวสิพี่จะทำให้ดู
ว้ายได้หนึ่งพะนะ
เอาบ่แน่นะ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งโอ้ยหนึ่งวันนี้แม่
โอ้ท้องเรียนคันแม่นเจ้าได้ซี่ได้หานี่นะ
เบิดบอ
เบิด
ยายเปต่อ โอ้
สี่ค่ะ
สี่โอเค สี่ลูกค่ะ
เป็นจังไดเนาะบ่จบดอกค่ะบ่แม่นปานนั้น
โอแมนสิจบแล้วเจียวนี่ ลูกที่หนึ่ง
โอ้ โอ้
ลูกที่สอง
โอ้โอ้ โอ้
ลูกที่สาม
โอ้
ลูกที่สี่
โอ้
โอ
ยบ่ได้ดอกค่ะ
้
ไม่หมดค่ะ
เฮ้ยเหลือสองเดี๋ยวเลย
เยี่ยม
โอกาสเป็นของยายเลี่ยนนะคะ
ค่ะ
มาเดี๋ยวเลี่ยนจะทำให้ดูนะแฟ
สองจ้ะ
สองจ้ะมา โอ้ สองลูกก็เสียวได้เหรอคะ โอ้ โอ้ไม่หมดไม่หมดเอาใหม่นะคะเอาใหม่ค่ะ
ไม่หมด จ้า
โอกาสเป็นของยายแปรนะคะ
ค่ะ
มาจ้า
สองค่ะ
สอง โอเคสองลูกก็เสียวได้นะ เอาให้เกลี้ยงเลยนะคะลูกที่หนึ่ง
โอ้ย
อีกหนึ่งลูกค่ะ
ไม่ได้กินดอกเลี่ยนข่อยว่า โอ้
โอ้
ย
ก็ได้หลายลูกเบิดได้นี่
โอ้ต่อไปยายเลี่ยเรามาดูกันเลยจ้า
กันได้หลายลูกหมดเลย
ศิษย์พี่จะทำให้ศิษย์น้องดู ได้ยังเดียน
สองค่ะ
โอเคค่ะมา
โอ้ยยันได้ศิษย์พี่เอ้ย
เอ้า
โอ้
มาแล้วขึ้นโยนแม่นเถอะวะ เอาให้หมด
เอ้าเหลือสาม
คันแม่นเจ้าได้สี่
เกือบแล้วนะคะเกือบแล้ว
ได้สามได้สี่ขึ้นนี่เบิด
จ้า
มาค่ะโอกาสเป็นของยายเป้ค่ะ
มันมาเนาะโอ้ยข่อยสิไปใส่มาใส่บ่สองนี่
สองลูกก็เสียวได้นะคะ มา
เดี๋ยวอยู่หน่อยๆนึงสิเบิด
ปะโทปะโทปะโท
ลูกสองกับเบิดตัวนี่แม่
พอเบิด
โอ
ไม่หมด้ เอ้ย
เหลือสองป๋องหนึ่ง
สองลูกค่ะอีกสองลูก
ใกล้แล้ว
โอกาสเป็นของยายเลี่ยนจ้ะ
จ้า สองค่ะ
เขาหมันที่สองแต่เรียน
ว่าอยากได้สองเนี่ยอยากได้สี่พุ่นอ่ะแต่ว่ามันได้แต่สอง
มาค่ะ
เอาแม่นๆก็ได้
อ้าว
โอ้
ไม่น่าจะหมด
อ้าวโทษค่ะถูกกรรมการ
โอกาสเป็นของยายเปแล้วนะคะ ยายแปร ได้หรือไม่ได้มาลุ้นกันจ้ะ
เลขที่ออกจะมา
โอ้
ป้าได้สิ
สี่
โอ้ โอ้ย โอ้ยฝนตกเศร้าวังหันได้อื้อกะห้องดีดีมึงเท่าเหมือนแรงอีไต่เบิ่ง
โอ้เพิ่นกินเป็นนาไปตัวนี่แม่ อึ้งยังมาเหม็นแท้
อึงเนา
อึงเนา
โอ้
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 โหหมานคักคักเหมือนคักคักบ่นี่เดี๋ยวสองหนึ่ง นี่แมนแท้ละเปียเบิดเต้อีหลีชนะแล้
ตั้ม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 ตะลันตั้มตั้ม
ว ไปละค่ะ อ้าวมานี่ อ้าว
มาไม่มามาไม่มามาไม่มา
ยายแปร ตบทรงพลังแล้ว
โอ้ อย่านะเธออย่าไม่ไหว
ไป ไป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 ครับมามาปะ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 มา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 ลูกมามาลูกมาต้องเล่นมองบน
อย่าส่ง มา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 กินพลังกินพลังมากินพลังมา ส่งพลังมา ส่งพลังมา
ยายเลื่อน
จ้า
ยายเลื่อนบอกว่าใครไม่อยู่จุดนี้ไม่เข้าใจ
ส่งพลังส่งพลังเหลือล้นแล้ว ดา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 บ่ได้ บ่ได้จักบาท
ข่อยบอกแล้ว
บ่ได้
อะไรคือข่อยมันบ่ได้ ไป
มันได้กิน
ไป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 ครับปั๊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 บมาเรียนมา คันสิมัน
มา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 เด้อสิมากะมาสิไปสิไปสิมากะมา
มาแล้วเรียนมาแล้วเรียน
มาอีกแล้ว
เห็นบ่
ดี
พลังเฮิร์ต
เฮ้ยเทฉันไม่สอบ